โคตรอันตรายพวกเรา
เออ
เอ้ย
เฮ้ยมันชู
โคตรเถื่อนอ่ะ กำลังตาม
โอ้โหคนละหน้าอะไรกับไออวตารที่อวตารที่ใส่อวตารในเกมนี่โอ้โห ไป
มินมึงเห็นในยิมป่ะกูให้หมดอ่ะในยิมอ่ะ
มึงว่ากูจะอัพไปสายเนี่ย สายแบบแม่นยำอะ
ของวะแม่นยำเหรอ มินหันมาดิมิน
เออ อะไรเหรอ
กูจะบอกมึงว่า โคตรแม่นยำเลยแอส
เฮ้ย แม่แล้วทำไมห้องมันมืดงี้วะ
ไปไหน มินกูมีอยู่ห้าแต้มป่ะกูโหดมากกูบอก
งั้นงั้นแหละไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มันกุสตาโว กุสตาโว
ความเร็วกูไม่ถึงว่าไอ้มินโอ้โห
ใช่
อยู่ใส่ตรงนี้แหละมาเดี๋ยวกูนักมวย
คิดว่าเท่เหรอ คิดว่าเท่เหรอ
มาดิครับ มาดิครับมาดิครับมาดิครับโอ้ย
ไปไป
โอ้ย โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
ไปโอ้ โหเหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อ้าเป็นไงไอ้นี่ไงนี่ไงอันตรายจัด นี่ไงนี่ไง
ฮุบฮุบ
นี่ไง นี่
อัปเปอร์คัตอย่างเดียวเลยวะ
นี่ไงมาดิมาดิมาดิ
โอ้โอ้โอ้
มาดิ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 
นี่ตั้งตั้งการแบบมาคุโนจิ
แต่กันตรงนี้แหละพวกเราพวกเราสุดจัด
ไปทีไม่ต้องมีแล้วเว้ย
มาเดี๋ยว
โอ้ยเหนื่อยอย่าไร
มาเดี๋ยว มาเดี๋ยว นี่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 มึงเจอกูอะโวคาโดมายองเนส เอ็มมึงดูมึงดูมึงดูกู กูแบบมาโคโนโอจิเลย
อะไร
นี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
ไงไงเป็นไงเป็นไง stamina หมดแล้ว
เอ้ยเฮ้ย ไอชูกูยังแดนไม่เป็นเลย
วาร์ปมากดเลยขั้นเทพ
มันมันต้อง มันต้องใส่เอามันต้องอัพเหรอ
ใช่นะครับแล้วก็กดใส่
มีก็เท่านั้นเลยเว้ยมีก็ไม่ได้ช่วยมึงเก่งขึ้นหรอก
สู้หน้าเลยเป็นไง
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันแรงวะ
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ
ทำไมมันแรงวะ
มีรู้ไหมตอนนี้มีรู้ไหมตอนนี้กูเป็นใคร
ใคร
ไม่บอก
ทำแต่คอนเทนต์ไอ้พูดแต่คอนเทนต์มึงโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
คอนเทนต์ไงนี่ไง
เจ็บเจ็บเจ็บไม่เอาไม่เอา
ไม่ไหน เว้ยแล้วมัน
บอบอบอ
นักมวย
โอ้โอ้ชู
นี่ไงนี่ไงนี่ไงนักมวยอันดับหนึ่งของโลกอันดับหนึ่งของโลกนี่ในมือถือมันแดงไม่ได้เลยลิงอย่ารังแกหรือวะ
ชูไม่ตาเหอะชู
มาดิเป็นตัวอ่ะเป็นตัวเนี่ยนี่คือตบ
โอ้เอาไหมอะเอาไหมอะเอาไหมอะเอาไหมโอ้โอ้โอ้
มาดิ มาดิมาดิจับ
เฮ้ยอิตาโดริยูจิจะล่อเป้าให้
เอ้ย เอ้ย ได้ ได้ จัดให้ผมเปิดเปิดด้วยเนี่ย
เป็นการซ้อมโชว์สื่อนะครับของของบุญเลงเรือนใหญ่
นี่อัดลำตัวเลย
ทำไมกูลุกไม่ได้วะ
นี่ไง รู้มาแล้วคือมินมึงโดนกูละ ไกลว่ะ
เฮ้ย ทำไมมันลุกไม่ได้อะมึงรอรอหลอดเต็มก่อนชูขึ้นขึ้นไปมึงมึงสวยแน่
รอ กูจะ กูจะงัดมึงตรงนี้แหละกูจะช้อนมึงขึ้นมา นี่กูช้อนมึงแล้ว
ช้อนช้อนแกง
ไปแล้ว ปิดประตูได้โดนขังในห้องไป
เฮ้ย อะไรมึงอะไรมึง
โอ้ยโอ้ยไอ้มินไอ้มินโอ้ยใจเย็นพี่โอ้ยโอ้ยเอากูแล้วเอากูแล้วเอากูแล้ว
อะไรมึงอะไรมึง อะไรมึง
มึงมึงรู้ไหมว่ากูเป็นใคร
เชี่ยนี่
มานี่มานี่ดูมึงดูความแรงของหมัดกูอื้อหือแรงทุกดอกเขาบอกเพื่อนรักเป็นยังไงเป็นไงเป็นไงคือเจ็บละคือเจ็บละเมื่อกี้มึงเจ็บละ
โอ้โอ้ ชู เฮ้ย ทำไมทำไมกูเปิดก่อนทำไมกูจีบวะ
ไปไหน
เอาไหมอ่ะเอาไหมอ่ะ
ไปไหน ไปไหน
เอาไหมอ่ะ
มาดิมาดิมึงตามกูให้ทันปุ๊บแอะกูแดดหรอก
ล้อหลอกล้อหลอก
ยับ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 
โอ้
มาดิ
โอ้โอ้เสียดอกโอ้
มาดิ มาดิมาดิ ไปไหนนี่กูเล่นคือ
เชี่ยนี่ ไอ้เชี่ยนี่โอ้ย
วันนี้กูจะมาตบ วันนี้วันนี้จะมาตบเจ้าของช่องเว้ย ปับปับปับบับบับ
เฮ้ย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 โอ้ย
เป็นไง
ทำไมต่อยไม่ออกกูเหนื่อยเหนื่อยกูต่อยไม่ออก
ยังไงล่ะ ยังไงล่ะ ไง เร็วมากเร็วมากเมื่อกี้เร็วมากเมื่อกี้คือตามไม่ทัน
เฉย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 
นี่เนี่ยเข้าหน้าไปเข้าหน้าไป
เฉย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 
มาดิ เอามามาตามมาตามมา ตามมาทันตามมาทัน โอ้ นี่อยู่นี่ ตามไม่ทัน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 
อะไรอะไร อะไรอะไรอะไร
มาดิมาดินี่นี่กูเมื่อกี้กูกดดันมึงละคือเมื่อกี้มึงกลัวกูละเป็นไง นี่จัด โอ้ยเมื่อกี้กูหมัดขวาตรง
เฮ้ยไอชูโดนนะไอชูโดนไอชูโดนนะไอชูโดนนะ
ไม่โดน เนี่ย
อะไรอะไรอะไรทำอะไร เอ้า มันออกดีเลยเออ
เขาหัวใจล้มเหลว
เฮ้ย สงสัยฝึกหนักไปหน่อย
เขาตายเลย
เออเฮ้ยดูดิฝึกก็สตาร์โวมาซ้อมมวยวะไม่ขายยาแล้วมาซ้อมมวยอะ
ก็โดนหมาลุมกัด